โอ้ พลิกเน็ตพร้อมเว้ย
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
นี่นะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีกกแต้ครับ วันนี้ครับ มาเบิ่งกีฬาต้านภัยเหล้าครับพี่น้องครับ ไม่ใช่ขี้เหล้า ท่านี้ไม่ใช่ขี้เหล้าครับ แข่งตะกร้อต้านนั่นเหล้าขี้เหล้าแตกครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ นำโดยอ้อยแสงสินพุ่นนะ เอาเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ ลูกปั่นพร้อมปะ โอ้ โอ้ย คุ้มขี้ไก่ย่าง พอแล้ว บ่อน้ำมันนี่ นี่บ่อน้ำมันนี่ คุ้มขี้ไก่ย่างนี่ เสือไปรวดนี่
มึงเนี่ยพี่ สปอร์ตได้ก็บ่ลงให้กันน่ะ ซ่องให้มึงเนี่ยน่ะ
ตัวแจกแต้มตัวนี้
บ่
ใส่ นี่บ่ แต่ตัวนี่บ่
เออ แต่บ่ไปทางคุณ ยังมาทางนี้
เอา ลองเบิ่ง เอา เฮ็ด
ปล่อย ปล่อย
นี่ โอ้ย
สองสาม
สองสาม ยังวะ
เสียหลาย เสียหลาย เอาไว้ เอาไว้ เอา
เฮ็ด เฮ็ด ตักไปครับ ตรงนี้ขึ้นแล้ว
เอาไป
ไปเลย
ไปรถแล้ว
โอ้ย ออก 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 ออก
สามสิบสาม
เดี๋ยวเจอสาธิต พูดลงไปนะ เดี๋ยวมือตกเลยเนี่ยนะ มือตกครับสาธิต
กรรมการครับ บ่เข้าเส้นครับ กรรมการ
เจ้าขึ้นไปที่นั่นนะ
มาทางนี้
เดี๋ยว กระโดดไปดิ โอ้ ขาสั่นๆ ก็ยังเรื่องเดียว ไม่แห้งนะ จัดไป โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
หลายหลายเทื่อเลยครับ กรรมการครับ
ฮะ โอ้ ลูกปั่น
ครับ รถแล้วดิ
พอแล้ว พอแล้ว
มาแล้ว ลูก
ลูกยิง เห็นแล้ว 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 โอ้
ตะกี้การแสดงกันเนาะ
เป่ายิงฉุบเลือกกันครับผม
เขาเป็นแชมป์ เขาเป็นแชมป์
เขาเป็นแชมป์บ่
เขาเป็นแชมป์ เขาบ่ได้เลย
เขาเป็นแชมป์ เขาต้องเป็นคนเลือก แชมป์เลือกเด้อ แชมป์เลือก เลือกเสิร์ฟหรือเลือกฟังเด้อ เฮ้ย ยังไง ยังไง นักกีฬาผม
เอา เดี๋ยวต่อไปเจอทีม
ขา
1-0 ทำไมเลย
ยับ ยับ ดูได้เลย
แน่นอนเลย โอ้ ลูกตบ เฮ็ด
2-0
แต่ก่อนมือแดงไว้อีกแล้ว
ข้อที่เรายังไม่ข้อที่เรา เอาเข้า เอา
โอ้ ทีมมันคือแข็งนะครับ ทีมมันแข็งแฮะ
เอาครับ เอาครับ นักกีฬาครับผม
เอาครับ ครับ ครับ
เออ ผมขอเซ็นเนาะ
เอาใบเหลืองมาให้
โอ้ย นี่มันวะ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ เปลี่ยนเสิร์ฟ
ขาเกือบเสีย
1-2 เก่งสยามเสิร์ฟ
ขามันขาไก่เจ๊
เฮ้ย เฮ้ย เห็นบอล บอล บอล เห็นบอล สูสี สูสี
2-2
สูสีนะครับ สูสีนะครับ เฮ้ย ผ่านไปแล้วครับ โอ้โห
เดี๋ยวซื้อก็ได้กินเลย
เดี๋ยว มาไทยครับ
3-2
นำแล้ว นำแล้ว นักกีฬาหน่อยพร้อมเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้ เอาไป เอาไป
มันเป็นกิจการยา
ยังไม่พร้อม ไม่พร้อม
กรรมการน่ะดูหน่อยสิ
ดูอยู่ครับ ผมยังไม่ขัน ยังไม่เสิร์ฟครับ 3-2
โอ้ สูสีแล้วว่ะ สูสีแล้วว่ะอาจารย์
4-2
ครับ โอ้
ได้ เฮ็ด เตะลูกนี้
โอ้ คือไวเถอะ หน่อยๆ เนี่ย
ปับปับปับเปี้ยเลย
สอง
โอ้ย สูสีแล้ว สูสีแล้ว ออก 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 เออ
เอาไหม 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 เอาไหม
รายการ รายการเลย
ได้ สู้ได้ สู้ได้
เดี๋ยวไปถ่าเขาอยู่ 10 ดีกว่าจะ
เดี๋ยวถ้าเพิ่นอันบ่มีสปอร์ต
ไปถ่าเขาอยู่ 10 จังเลย
เออ ฟ้า โอ้ 3-5
ครับ
ไม่เอาดิ เอาดิ โอ้โห
ปล่อยมือกู
ปล่อยมือกู ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้โห สิมาก่อนเลย
4-5
โอ้ สูสี สูสีครับ ครับ ครับ โอ้
เอาไหม เอาไหม
ตะกร้อ
สูสี 5 5
ไปเลย ไปเลย
โต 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 โต
โอ้ย
ยังเส้นยังแนวนี่
ไผเสิร์ฟนี่ไหลเลยตัวนี้
โอ้ย แม่น เอายังมา
ไผเสิร์ฟนี่ไหลเลยว่าสาธิต โอ้ย พ่อมันกันเลยฮะ เดี๋ยวเจอสาธิตลง โอ้ย
เจ็บเลยนี่ เจ็บป่ะ
เจ็ด
เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม เปลี่ยนเกิบไหม เฮ็ด เฮ็ด
โอ้ย เอาหวาน
6 7 นะครับ 8 6
ครับ ไปแล้วครับ หมุนมา ตามขึ้นใจไว้ โอ้ หล่นแล้ว เหยียบ โอ้ มีแต่ลงกี่กันย่างเลย เฮ็ด เฮ้ย มาแล้ว
ไป ไป
<laughs> ไปเฝ้า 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 ไปเฝ้า
ลูกบ่ข้ามครับ ลูกบ่ข้าม ขาสองเลยพ่อครับ
โอ้
7-8 ครับ
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
7-8
ไป ไป ไปเลย ไปเลย
<laughs>
โอ้ สูสีตัวนี้
สูสี สูสีครับ สูสีนะ เดินไป เอาฝั่งนี้เสือตัวมาขาฝั่งนี้ไม่ได้
9-8 เส้นครับ เส้นครับ เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย อะไร เฮ้ย อะไร อะไร กรรมการไง
เส้น เส้นครับ
โอ้ กรรมการเข้มงวดใช่ไหม
9-8
เดี๋ยวไปนะครับผม ถึงครับ เข้าแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห จัดไฟจัดแล้ว เดี๋ยว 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 ตกลงกันก่อน ตกลงกันก่อน
เก็บเสียงอ่ะลูก เตะบ่มีเสียงเว้ย เอาไหนอื่น มันหลุด มันหลุด
แค่นี้เลย 10-9
18
ก็ 18 ว่ะ
8 มัน 19
ไป พอแล้วครับ คุ้มเชียงแห้งครับ คุ้มเชียงแห้งพอแล้ว
เฮ้ย พอแล้วเว้ย
พอแล้ว พอแล้ว คุ้มเชียงแห้ง เออ
พอแล้ว พอแล้ว คุ้มเชียงแห้งพอแล้ว
เอ้ย มือขาบ่ มือขา
มือขาเนี่ย มือตีน
ฟาด ฟาดเลยเหรอ
มือฟาดไปเลยเนี่ย
ขามันขาไก่แจ้
ขาไก่แจ้วะ แต่ว่าไม่ใช่ไก่แจ้
โอ้ย ไปแล้ว
สับไปเลย
นี่วะ โอ้ย
เมื่อกี้ทำไมสะเดิดอ่ะ ลูกอะไรสะเดิดเลย
ลูกเสียเส้นไง เส้นยึก ของขยันเรื่องมัน
10 ต่อ 11
โอ้ สูสีครับ สูสีฮะ
9-11 เอา 9 เอ้ย 9-11 ลง ลง
กรรมการขึ้นจะเป็น
กรรมการนับขึ้นเลย
ไป
ฮึบ
ฮึบ
ฮึบ ฮึบ <laughs> งัด งัดแต่ของโอ้ยนะ ไปครับ โอ้โห ตู้กันยาวมาเลยนะ โอ้โห สาด สาด โอ้โห
รับไปเลย
โอ้โห โต้กันยาวเลยครับลูกนี้ อันแล้วเอาไปเฮียใส่ตา
โอ้ยมง
เอาไปมง ไปนะครับผม โอ้โห ลูกเสิร์ฟสุดยอดมาก เห็นระยะมา ตั้งไว้ ตั้งไว้ ใช้ชิ้น ปีนไปแล้วครับ โอ้โห ลูกนี้ โอ้โห
13
ยังไม่ตั้งนะ สาด ตะกร้อวัดนะ สาดเลย มาวัดสาดเลย
13-9
สาดเลย นั่น
ลมดัง
โอ้ แชมป์นี่คือแข็งเลยวะ
โอ้ย ของแท้เลยครับ
ของแท้วะเนี่ย โอ้ แข็ง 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 โอ้ จากปราบเซียนเนี่ยวะ
เตะธรรมดา ต้องมีการ
ตั้งเข้าไปวะ
เดิมพันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ทีมอำเภอเอ้ยทางนี้ โอ้ จะไม่ตะกี้ทีมอำเภอเอ้ย
เออ เขา อบต.
เดี๋ยว อบต.
10 4 เก้า
เฮ้ย
โอ้ ลูกเสิร์ฟ โอ้ ลูกนี้แพ้ไปแล้วครับ โอ้โห
เจออะไรกันที่หา
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ทีมไหนที่เขา
เดี๋ยว ทีมนี้ไปเอาลูกศูนย์อยู่นี่ มีเอาลูกศูนย์มานี่
โอ้ย ว่าบาป
มีแต่ขมขี้ยากเลย
เขามา เขามา
โอ้ ดูถูกจังวะ
เปลี่ยนข้างกันบ่ เปลี่ยนข้าง
แน่นอน มีแต่ขมขี้ยาก ฟังนี่
ผมเลือกข้าง ผมเลือกเสิร์ฟสิ
เฮ้ย โอ้โห ออมมือไปก่อน ออมมือหน่อย
เสิร์ฟข้ามได้แต้ม เสิร์ฟข้ามได้แต้ม
อันนี้ก็คือแพ้ไปแล้ว
กระตึกครับ
สองแล้ว เอา
อ้าว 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 อ้าว
ไทยกับเวียดนามบัดนี้ เอา
เกมพลิกแล้ว โอ้ มามืด มามืด นี่ สาม <laughs> พอแล้ว กูพอแล้ว กันจะชนะ ไป ไปเป็นขวัญ 14 ก่อน ไปเป็นขวัญ 14 เอาไป 14 เลย เอาไปดิวเลย โอ้ สาดอย่างเดียว โอ้ ทีมนี่สาดอย่างเดียวเลย บ่มีตังค์เลยวะ รถถังอย่างเดียวเลย โอ้ รถถัง
มวยบัตร มวยบัตร
โอ้ ที่นี่รถถังเลยวะ ไม่มีตังค์เลยวะ ถังอย่างเดียว สาดอย่างเดียวเลย
แต่มันมีรถถังตัวหนึ่งอยู่ เหล้าเปรี้ยว
เอาตามมือ เอาตามมือ
เบาๆ เบาๆ เสิร์ฟข้ามได้แต้ม
เฮ้ย โอ้ ถังอย่างเดียวเลย โอ้โห โอ้ รถถังเลยวะ ถังอย่างเดียวเลย
4-1 โอ้ย เสิร์ฟข้ามได้แต้ม เบาๆ เบาๆ
โอ้ ไปมาแล้วครับ ไปมาแล้วครับ โอ้ย โอ้ โอ้ย มามืดนะ มาเกือบ มาเกือบ โอ้ โดนนะ ว้าว ว้าว อย่ามาแล้ว อย่ามาแล้ว โอ้ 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 ข่มขู่ครับ ข่มขู่กันน่าดูเลย
เบาๆ เบาๆ เสิร์ฟข้ามได้แต้ม เสิร์ฟข้ามได้แต้ม
สวย
ปิด นี่ โอ้ มาแล้วนั่น มาแล้วนั่น นี่ โอ้ โอ้ แข็งเลยว่ะที่ไหนวะ แข็งแล้วเนี่ย มามืด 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 โอ้ เอาเบิ้ง เอาเบิ้ง เป็นแชมป์บ่ เอา เอาแล้วมาครับ เอาแล้วครับ บาดนี้ เอาแล้วครับ บาดนี้
อันนี้
มามืด
มวยเก่งต้น
มวยเก่งต้นเนาะ
ยก 1 ยก 2 ยก 3 กำลังยก 4 แล้วตอนนี้
เอาเบิ่งเอา เฮ็ด เฮ็ด โอ้ สาด โอ้ ตายแล้วบาดนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว แชมป์ แชมป์ แชมป์เก่าครับ แชมป์เก่า เลย สิขาดเด้อ มันสิขาด
ขาดเด้นั่น อย่าปล่อยแฮงเด้อ โอเคแล้ว โอเค โอเค
เสิร์ฟครับ มาเบิ่งครับ แชมป์สิหลุดบ่ แชมป์สิหลุดบ่ครับ มาเบิ่ง ไปแล้วครับ <laughs> แล้วบาดนี้ ตะกร้อมือแดงแล้วบาดนี้ แล้วบาดนี้ ตะกร้อมือแดงมาเลย เบิ่ง อ้าว แชมป์เก่า
11 ครับ 11
แชมป์เก่า มามืดใช่ปะ
ตามได้แต้ม ตามได้แต้มลูก เอา
ไป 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 ผมเชียร์ยัง ทางแล้วแก้ว ทางเลย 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 เอาละบาดนี้ เห็นบ่ บาดเห็นบ่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เห็นบ่
เอาเบิ่ง
ครับ เดี๋ยว นักกีฬาขี้แตกอยู่ครับ แป๊บนึง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นักกีฬาขี้แตกครับ อ้าว
บ่มีเลยครับ ในกฎกติกา มาสูบยาในสนาม
มา สอง มาเด้อ พร้อมเด้อ 2 10
โอ้โห ยัด โอ้ มาเสย มา มาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เอา ขึ้นเดียวใช่ไหม
30
3 ต่อ 10 เอาเบิ่ง ชนะบ่ เอา 3 ต่อ 10 เนี่ย เอา
ไปเลย
ดู
เอา ไป
โอ้ อ่านกินหลาย อ่านกินหลาย โอ้ย เสื้อขาวนี่บ่ธรรมดา เริ่มมาแล้ว มันเป็นคุ้มขี้แห้งเลยนั่น
มวยรอง มวยรอง
เอาครับ เชียร์ มาเชียร์มวยรองกันครับ
มวยรองเนี่ยนะ 11 3
เอาเลย เอา เสิร์ฟข้ามได้แต้ม เสิร์ฟข้ามได้แต้ม ออก ออก
ไป ไป ไป
สวย สวย โอ้ มาเสยมา มาเสยมา
สวย
โอ้ ลูกนี้สวยงามมาก
ยกขาบ่ขึ้น อ้วนคักหลาย
เอ็ด
มันจะกินหมูไป บ่หมูนะจ๊ะ
เฮ้ย กด กด
เสียงไงกรุ๊ปเลย
ครับ ให้ผมไหวก็ได้ เสิร์ฟไปทางนั้นครับ
เอาแดดลงแล้วครับ แดดลงแล้ว
แดดมันแดด
ไปแล้ว 5 11
ไล่ถือว่าไล่ตื่นบ่
เอาไป เอาแล้ว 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 เอามา เอาไป ไป ไป
โอ้ เหนียวเว้ย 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 เอาบ่เดียวโลด
6-11 บ่เห็นเสาเว้ย
โอ้ อะไร อะไรก็ตีเตือนนะเด้อ
มา มาโลด มึงไปเด้
เฮ้ย มันของเล่นได้เสื้อขาวนี่
มันเป็นฮากไม้นั่น มันเป็นฮากไม้นั่น เออ
เจ้าเด้อเนี่ยนี่ ฟ้าว ฟ้าว
มันเป็นฮากไม้นั่น
11
เอ็ด แต่แม่ตุ้นเนี่ย
เออ ฮากไม้คักเลยนั่น สาม
ครับ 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 เอา ไป ไป 8-11
โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้วบ่ โอ้ เห็นหมาแล้วล่ะ
9-11
โอ้ ทำไมเนี่ย
ซับ นี่
ไป ไป ไปเลย
นี่
เหนียว
เหนียว เหนียว เหนียว โอ้ มาเสย โอ้ โอ้ ก็เหนียวเนี่ย ออกมา ลงมา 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 ลงมา
ลง ลง ลง
ลงมา ลงมา กรรมการ กรรมการ ลงอยู่บ่ ลงอยู่บ่
ตามเสาจะลง
ลง ลง
ตามเสาลง ออกแล้ว ออกแล้ว
บ่ลง บ่ลงครับ ออกครับ
ออกครับ ทับเสาครับ ทับเสา ออกครับ ออกครับ 12-9 โอ้ สบาย
ลูกขาสามเทื่อเก็บ
เอา
เฮ็ด ได้อยู่ เฮ้ย ลง ลง เขาจะทันอะไร เขาจะทันอะไรเด้อ
10 12 โอ้ย จับถุงนะ
ไปแล้วครับ โอ้ย ยืนข้างก็มาเจอเป็นข้างก็ตัว ไม่ง่ายตัวนั้น ง่ายตัวนั้น นั่น นี่
12 12
นำเขาตั้ง 1-10 วันนี้ไหม
13 12
โอ้ เขาจะด้วยเหรอ เจอ โอ้ย มันซาเซีย
โอ้ เกมพลิกเลย
นำเท่าไหร่ 11 11 อ่ะ 11 ก็แพ้เฉยอ่ะ โอ้ เจ็บ
มวยก็มี VAR บ่
เอา มา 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 เหลือลูกหนึ่ง สุดท้าย
ขอมึงกล้องมา ขอมึงกล้องครับ เป็นหยังคือนำมาถ่าย ขอมึงกล้อง
ลูกสุดท้ายครับ ลูกสุดท้าย ไป <laughs> โอ้โห โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย แพ้ครับ นำมา 11 แพ้ อ่ะ ซ้ำนี่ละ โอ้ กูจะให้นำเดีย นำมาตั้ง 11
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
เลือกเสิร์ฟมาลูก